สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 16:57 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายอุปดิษฐ์ปาจริยางกูลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดติดเชื้อรุนแรงเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 สิริอายุได้ 91 ปี นายอุปดิษฐ์เกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2463 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายตาดและนายกิมปาจริยางกูล ในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนวัดบพิตรพิมุขและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองเพียง 6 เดือน ก็สอบชิงทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนีและสวิตเซอร์แลนด์ จนจบการศึกษาในระดับปริญญาเอก แล้วเข้ารับราชการที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจนได้รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงอภิราปาจริยางกูลมีธิดา1คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางดวงจินดาวงศาโรจน์นางดวงจินดาเกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2568 เป็นบุตรของนายกลิ่นและนางช้อยนาคพันธ์จบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีกระบี่ต่อมาได้ศึกษาด้านการบัญชีได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองจากนั้นเข้ารับราชการที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและย้ายตามสามีไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อกลับมากรุงเทพได้ทำงานเป็นผู้อำนวยการกองมาลาเรียกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขด้านครอบครัวสมรสกับนายแพทย์สุวรรณวงศาโรจน์มีธิดา1คนนางดวงจินดาวงศาโรจน์ถึงแก่กรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2556 สิริอายุ 87 ปี ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปฌาปนสถานกองทัพบกวัดโสมนัสวิหารในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีอุดมศิลป์การพจน์ พลตรีอุดมศิลป์เป็นบุตรของนายบุตรและนางสะดวนการพจน์เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2472 ที่จังหวัดแพร่ จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วเข้ารับราชการที่โรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า ต่อมาสังกัดกรมพระธรรมนูญ และย้ายไปปฏิบัติราชการตามหน่วยทหารต่างๆ อาทิอัยการทหารจังหวัดทหารบกอุดรธานี นายทหารพระธรรมนูญกรมการขนส่งทหารบก ผู้พิพากษาศาลทหารจังหวัดลำปางและเชียงใหม่ หัวหน้ากองพระธรรมนูญกรมสารบรรณทหารบก และยังเคยเดินทางไปปฏิบัติราชการที่สาธารณรัฐเวียดนามช่วงปี 2512 ถึง 2513 ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการคือตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าคณะฝ่ายศาลทหารสูงสุด ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับร้อยเอกหญิงสุธาดา ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรธิดา 3 คน คือนายดนัยการพจน์อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร ปฏิบัติราชการที่กรมพิธีการทูต พันเอกหญิงอธิษฐานการพจน์รองผู้อำนวยการโครงการและงบประมาณกรมกิจการพลเรือนทหารบก และนายดนูการพจน์ พลตรีอุดมศิลป์เป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณาซื่อสัตย์ในหน้าที่การงาน ยึดมั่นในความยุติธรรมศรัทธาในพระพุทธศาสนา และมีความจงรักภักดีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ จากการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถจึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญชัยสมรภูมิและเหรียญพิทักษ์เสรีชน พลตรีอุดมศิลป์ป่วยด้วยโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะและถึงแก่กรรมจากภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2556 สิริอายุ 84 ปีเศษ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทอดพระเนตรการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์ 2013 รอบชิงชนะเลิศ วันนี้เวลา 17:34 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปเวทีท้องสนามหลวงทอดพระเนตรการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์ 2013 รอบชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่นักมวยไทยผู้ชนะเลิศการแข่งขัน 2 รุ่น คือรุ่น 67 กิโลกรัมและรุ่น 70 กิโลกรัม และไทยไฟท์คาดเชือก เป็นการแข่งขันที่นักชกมวยไม่ได้สวมนวม เป็นกีฬาพื้นบ้านของไทย ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มวยไทยไฟท์เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปีค.ศ. 2010 เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในรูปแบบมวยไทย เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย และให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก ไทยไฟท์เปรียบเสมือนทูตวัฒนธรรมที่ผสมผสานการต่อสู้มวยไทยกับความบันเทิง ที่คนทั่วโลกติดตามศิลปะมวยไทยอย่างสนุกสนาน มวยไทยไฟท์ใช้กติกาแม่ไม้มวยไทย แต่ละปีจะเชิญและคัดเลือกนักมวยไทยไฟท์จากทั่วโลกมาร่วมการแข่งขันกับนักชกมวยชาวไทยจำนวน 8 คนต่อรุ่น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเยี่ยมงานเพื่อนพึ่งพา 2556 วิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียง วันนี้เวลา 18:08 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตทรงเยี่ยมงานเพื่อนพึ่งพา 2556 ที่จัดขึ้นในแนวคิดวิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเกษตรกรได้บริโภคและผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้นสร้างรายได้พึ่งพาตนเองและเป็นที่พึ่งพาให้ผู้อื่นในยามมีภัย รายได้นำสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทรงปรุงอาหารเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่หน้าไก่ตลอดจนทรงเยี่ยมร้านค้าส่วนพระองค์และร้านค้าต่างๆที่นำผลผลิตเกษตรอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริเกษตรพอเพียงมาจำหน่ายผ่านร้านผลพลอยพอเพียงและร้านในโครงการศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าอาหารและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิเช่นร้านค้าส่วนพระองค์ร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าร้านมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร้านภูฟ้าร้านข้าราชบริพารวังเลอดิสงานมีไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ